หมากับควายเลียกันเฮ้ยแม่บุญหลายกะคัก เอา เอ
เอ๊ะหมาตัวนี้แปลกอีเนาะหวงก็หวงคัก้หวงเนี่ย
้ย เอ ย เปิดมาแฮปปี้ฮักแม่บุญหลายคักอะ แม่บุญหลายนั่นน่ะมึงดูเพิ่นเฮ็ดให้กัน ดูแลเด้อเฝ้าเด้อมื้อนี่แม่บุญหลายได้คลอดลูกอ่ะ แฮปปี้เฝ้าเด้อ อ่านทำความสะอาดให้
ใครจะใครคุยน้ำเงิน
แม่บุญหลายก็เสยผู้ใดสิเข้าใกล้แฮปปี้หวงอย่างเดียวเลยแม่บุญหลายสิออกลูกเด้มื้อนี่ ถือว่าแม่บุญหลายกับแฮปปี้นี่ใจดีอีหลีเด้น่ะปกตินางสิหนหวยได้เข้าใกล้บ่ได้เด้หมาตัวอื่น
เออนี่
เออเอาแฮปปี้นะเฮ้ยจังฮักกันคักเนาะเอา
ก็มัน
อ่านเห็นบ่ <laughs> นอนเลยบานนี่ แฮปปี้เราจะเป็นบุรุษพยาบาลเมื่อนี่คันแม่บุญหลายคลอดนะ เออทำความสะอาดให้แม่บุญหลายเด้อ นั่นเห็นบ่ <laughs> ว่ายอมไว้ว่าจะเพิ่มให้ทำความสะอาดให้ตะกัน เออ แฮปปี้เป็นบุรุษพยาบาลตัวนี่เฮ้ยจะมันเป็นคักคักเนาะแฮปปี้เนาะ เออให้แฮปปี้ น้องต้นบุญ น้องต้นบุญเล่นกับไอ้แฮปปี้เด้บาดนี่นั่น เรียกน้องเอา เรียกน้องเด้อลูกเด้อฮักน้องเด้อฮักน้องเด้อ เออเพิ่นสิเลี้ยงน้องไอ้แฮปปี้ สมเพิ่นคิดฮอดสมเพิ่นมาเฝ้าอยู่ดอกคนน่ะเพิ่นน่ะ ฮักหลาย
เฉลี่เฮ็ดน้องเด้อ
เพิ่นน่ะฮักหลายเชอรี่เออได้น้องแล้ว ได้น้องแล้วเรียกน้องแล้วลูก
แล้วสองนี้มันเลี้ยงกัน
เอ้ยเพิ่นฮักน้องเพิ่นหลายแฮปปี้ ฮักต้นบุญหลายบ่ห่างเลยพุ่นน่ะเพิ่นทำความสะอาดให้น้อง
อ้วนนะโอ้ย
เพิ่นน่ะ <laughs> เอ้ย เอาเรียกคัก
อย่าเฮ็ดน้องหลายโอ้ยมันก็โคตรหลายเฮ้อ
เรียกคักๆเอา
โอ้ยหนอแฮปปี้เอ้
เรียกคักๆเอ ย้เอานี่ล่ะเนาะเอาสาธุ
ยมึงก็ได้เนาะโคตรหลายเรียนดีๆกันแล้ว หยุด
เพิ่นฮักกันหลายเพิ่นฮักกันหลายแฮปปี้เอาเลี้ยงน้องดีๆเด้อ
แม่มันก็บ่ห่วงหมา
บ่หวง
แม่ยังดอกแม่ก็บ่ห่วงหมา
บ่หวง เลี้ยงน้องต้นบุญดีๆเด้อ
ตัวผู้หรือตัวเมียตัวเนี้ย
ไหน
ตัวผู้หรือตัวเมียหมาเนี่ย
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวเนี้ยดูสิมันยังห่วงน้อง แล้วมัน
คือตัวนี้กับตัวผู้เด้อนี่น้องนี่
ไอ้ตัวเล็กตัวผู้
เลี้ยงน้อง นั่นเลี้ยงให้น้องเห็นบ่นั่น คันเอาไว้พุ่นห้องสิตายอยากมาหาคันได้มาหาอะไรยุ่งสิล่ะ
สีมันสวยเนาะไม่เหมือน
นอนเฝ้ากัน
มันยังไม่โต
เออเลี้ยง เอาน้องดีๆเด้อแฮปปี้เด้อ นอนเฝ้าน้องนอนเฝ้าน้องนอนลงนอนลง
ถ้าเบิ้งนะเป็นยังไงกันไม่สิไปน้ำกันลองซองลองซองแล้วไปที่นี่
ฮะ
อันนั้นเอามาฝาก
อันนั้นมาเข้าเจ้ามาไทยมาทีหลัง เพิ่นเห็นว่ามีของมีหยังเพิ่นเลยว่าเป็นมวยมันหลายซะเพิ่น
ไม่ละค่ะ
สำบายใจหลายสาธุเด้อ
ได้ลูกมันบ่